ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องไขมันตัวหนึ่งที่ ข้อมูลน่าสนใจทีเดียวค่ะ คือหลายคนอาจจะกลัวคำว่าไขมันอิ่มตัวเนาะแต่วันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับกรดไขมันอิ่มตัวสายยาวตัวหนึ่งชื่อกรดสเตียริก ที่เขาว่ากันว่าอาจจะมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ
ครับกรดสเตียริกหรือ stearic acid นะครับ มันคือกรดไขมันอิ่มตัวที่มีคาร์บอน18 อะตอม ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็อาจจะต่างจากความเชื่อเดิมๆนิดหน่อยนะครับ ที่ว่าไขมันอิ่มตัวทุกตัวไม่ดี
ค่ะ
เพราะจริงๆ ก็มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ศึกษาเรื่องนี้เหมือนกัน
อ๋อค่ะ งั้นเรามาลองแกะกล่องเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าไขมันอิ่มตัวที่บอกว่าอาจจะดีเนี่ยมันมีประโยชน์ที่น่าสนใจยังไงบ้างคะ จากข้อมูลที่เรามี
ครับ ข้อมูลที่ได้มานี้ชี้ไปหลายทางเลยนะครับ เรื่องแรกก็เกี่ยวกับระบบเผาผลาญโดยตรงเลย คือช่วยลดไขมันพอกตับได้
ลดไขมันพอกตับเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีส่วนที่เกี่ยวกับเซลล์ด้วย คือมีงานวิจัยระดับเซลล์ เขาบอกว่าอาจจะช่วยยับยั้ง หรือทำให้เซลล์ที่มันโตผิดปกติ ที่ในแหล่งข้อมูลเขาใช้คำว่าเซลล์ปูนะครับ น่าจะหมายถึงเซลล์ที่มันมีลักษณะแตกแขนงผิดปกติ ในลำไส้ตับหรือว่าเต้านมเนี่ย มันหดตัวลงได้
โห เรื่องเซลล์นี่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วมีด้านอื่นอีกไหมคะ
มีครับเกี่ยวกับการอักเสบ ก็พบว่าช่วยลดการอักเสบในลำไส้ แล้วก็ผนังหลอดเลือดด้วย
อืม
แล้วก็ยังดีกับ จุลินทรีย์ดีในลำไส้เราด้วยนะครับ คือมันเป็นแหล่งพลังงานให้จุลินทรีย์เนี่ยสร้างสารที่ชื่อว่าบิวทิเรต
Butyrate
ครับ ซึ่งมันจะคล้ายๆกับคีโตน เป็นพลังงานสำคัญให้เซลล์ลำไส้เราเลย
อ๋อ ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังช่วยกระตุ้นไมโตคอนเดรีย หรือเตาเผาพลังงานในเซลล์เราเนี่ยให้เผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นด้วยครับ
ฟังดูดีจังค่ะ
แต่มีจุดหนึ่งที่ น่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะสวนทางกับที่หลายคนเข้าใจนิดหนึ่ง คือข้อมูลระบุว่ามันช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ LDL คอเลสเตอรอลได้ด้วยครับ
เดี๋ยวนะคะลด LDL ด้วยเหรอคะ อันนี้แปลกใจนิดหน่อยค่ะ เพราะปกติเราจะได้ยินว่าไขมันอิ่มตัว จะไปเพิ่ม LDL เสียอีก ในข้อมูลมีอธิบายกลไกไว้ไหมคะว่าทำไมตัวนี้ถึงต่างออกไป
ในข้อมูลชุดนี้ไม่ได้ลงลึกกลไกละเอียดขนาดนั้นนะครับ แต่จะเน้นที่ผลลัพธ์จากการศึกษาที่เขาอ้างอิงมา
อ๋อค่ะ
ครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับ มีข้อมูลว่าอาจจะช่วยให้เซลล์ไขมันเนี่ยฝ่อตัวลงได้ แม้เราจะไม่ได้ออกกำลังกายก็ตาม อันนี้เขาอ้างงานวิจัยในคนเลยนะ
โห
รวมถึงเรื่องสมองด้วยครับ ช่วยเรื่องความจำโดยเฉพาะส่วนฮิปโปแคมปัส แล้วก็เรื่องการนอนหลับ แล้วก็ยังช่วยป้องกันภาวะดื้ออินซูลินได้ด้วยการไปเสริมความแข็งแรงให้ผนังเซลล์
อืม
แล้วก็ยังถูกพูดถึงด้วยนะครับว่าสำคัญสำหรับคนที่ทำ IF หรือ intermittent fasting นะครับ
อ๋อ การกินแบบจำกัดเวลา
ใช่ครับ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดในช่วงที่เรากินอาหารนั่นเอง
โอ้โห ประโยชน์เยอะมากจริง ๆ ค่ะ ฟังดูครอบคลุมหลายระบบเลย แล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะได้รับกรดสเตียริกจากอาหารเนี่ยค่ะ เราจะหาได้จากแหล่งไหนบ้างคะ
ครับ ตามข้อมูลก็มีทั้งในไขมันสัตว์แล้วก็พืชเลยครับ ถ้าในสัตว์นี่ก็เนยแท้ เนื้อวัวเนื้อแกะ
ค่ะ
น้ำมันหมู น้ำมันวัว ชีส ครีมจากนม พวกนี้ครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลเขาก็เน้นว่าไขมันสัตว์พวกนี้เป็นแหล่งที่ดี
อืม แหล่งดีเลย
ครับ ส่วนในพืชที่เด่นมากๆเลยคือโกโก้ครับ โดยเฉพาะเนยโกโก้
Cocoa butter
อ๋อ โกโก้
ค่ะ
ครับ แล้วก็พบในน้ำมันมะพร้าวน้ำมันปาล์มด้วยเหมือนกัน
แล้วปริมาณที่เหมาะสมล่ะคะ ควรจะกินประมาณเท่าไหร่
อันนี้ข้อมูลจากงานวิจัยที่เขาอ้างถึงนะครับ ก็แนะนำต่างกันไปตามสัดส่วนอาหารที่เรากิน คือถ้าเป็นคนที่กินไขมันเป็นพลังงานหลักอยู่แล้ว เกิน 50%ของพลังงานต่อวันเนี่ย ปริมาณที่แนะนำก็คือ 10-15 กรัมต่อวัน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรากินไขมันน้อยกว่านั้นแนะนำที่ประมาณ 3-5 กรัมต่อวัน ก็อาจจะพอครับ
3-5 กรัม ถ้าเห็นค่าง่ายๆ นี่พอจะเทียบกับอะไรได้บ้างคะ
ก็ประมาณเนื้อวัวสัก1 ขีด หรือเนยแท้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ
อ๋อ ค่ะ
หรือถ้าเป็นผงโกโก้แท้ๆ ก็ราวๆ 10-20 กรัมครับ
ไม่เยอะมากนะคะ
ครับ แต่ว่าประเด็นสำคัญมากๆ ที่แหล่งข้อมูลเขาย้ำเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ชนิดของไขมันที่เรากิน แต่คือสัดส่วนของอาหารโดยรวมทั้งหมดที่เรากินเข้าไป
สัดส่วนหมายความว่ายังไงคะ
คือเขาชี้ไปในแนวทางการกินที่เน้นคาร์โบไฮเดรตต่ำๆหน่อยครับ อาจจะราวๆ 20%โปรตีนปานกลางประมาณ
ค่ะ
20-30%แล้วก็ไขมันสูงไปเลยคือ 50-60%เพื่อให้ร่างกายเราหันมาใช้ไขมันเป็นพลังงานหลัก แล้วก็จะดึงประโยชน์จากไขมันดีอย่างกรดสเตียริกมาใช้ได้เต็มที่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ เขาบอกว่าการกินไขมันดีในสัดส่วนที่เหมาะสมเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องลดน้ำหนักอย่างเดียว แต่การปรับสมดุลฮอร์โมน ให้พลังงานที่มันนิ่ง เสถียร แล้วก็อาจจะช่วยเรื่องสร้างกล้ามเนื้อได้ด้วย
สรุปก็คือกรดสเตียริกเนี่ยเป็นไขมันอิ่มตัวชนิดหนึ่งที่พบได้ทั้งในไขมันสัตว์ แล้วก็พืชเด่นๆ อย่างโกโก้ แล้วก็มีข้อมูลงานวิจัยหลายชิ้นเลย ที่ชี้ว่าอาจจะมีประโยชน์หลายด้าน ตั้งแต่เรื่องตับ ลำไส้ คอเลสเตอรอล ไปจนถึงสมอง แต่ก็มีเงื่อนไขเรื่องปริมาณ แล้วก็สัดส่วนอาหารโดยรวมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แก่นสำคัญที่ข้อมูลเขาเน้นมาก ๆ เลย คือเรื่องทักษะการกินกับความเข้าใจเรื่องสัดส่วนของสารอาหารหลัก คือคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน เนี่ยต้องจัดให้เหมาะสม
ค่ะ
การเลือกกินไขมันดีในปริมาณและสัดส่วนที่พอเหมาะ มันก็เหมือนเราส่งสัญญาณที่ถูกต้องไปให้ระบบฮอร์โมน ระบบเผาผลาญในร่างกายเราทำงานได้ดีขึ้นครับ
ซึ่งก็น่าคิดต่อนะคะว่า ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองจากการที่เรากลัวไขมันไปซะหมด มาเป็นการเลือกไขมันอย่างเข้าใจ อย่างเช่นกรดสเตียริกตัวนี้ แล้วก็จัดสัดส่วนให้มันเหมาะกับร่างกายเราจริง ๆ ตามข้อมูลที่ว่ามาเนี่ย ผลลัพธ์ต่อสุขภาพในระยะยาว มันจะต่างออกไปจากเดิมยังไงได้บ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อค่ะ